กินมื้อเช้านี่ มื้อนี้เคยจัดการแล้วกับลูกค้ามากินแต่ก้อยเหนียวก้อยเหนียวมื้อนี้เล่นก้อยเหนียว
มันสิกระเด็นออกหมดมันยังหน่อยยายน้องย่านบ่อิ่มหิวข้าวมื้อนี้
จัดไปคุณแม่เอ้ยแซ่บๆเด้อมื้อนี้นะ
จ้ะ จ้ะ
ฟักละเอียดละเอียดเลย โอ้มีเนื้อเสือพร้อมเลยพี่ท่านผู้ชมเอ้ย
เนื้อเสือใส่พอให้มันมันจักหน่อย
เสืองามต่างหาก แม่น
เนื้อเสือยายน้องสิซอยเอาดอกพอ
แม่น ก้อยลูกผสมมื้อนี้
แม่ มื้อนี้ไปเก็บตกเลย
อ่า แม่น
มีหยังใส่ไป ก็ให้อิ่มไว้ก่อนพอเอ้ย
แซ่บๆครับ อ่าจัดไป มาลงไปเลยโอ้โหสีสันงามอย่างหน่อยครับพี่น้องเอ้ย
นี่
ใส่เกลือจากหน่อยเพื่อ เนื้อแข็งอันตันพี่น้อง เคล็ดลับเคล็ดลับ อืม เผ็ดๆไปเลยพี่น้อง
อืม <laughs> วันยามกินละแย่
เอ อกินแต่น้ำตาไหลเป็นบ่
จ้ะ
เอาเอาเอานัวก็ได้เอานัวก็ได้ไม่ไม่ต้องเผ็ดก็ได้ มื้อนี้หิวข้าวอยู่แล้วมื้อนี้
ยายน้องกินสั้นแล้วขั้นสมแล้วแล้วโอ้ยจะเมื่อย
อืม เอา
เติมสีสันจักหน่อย
แม่น นี่ อันก้อยแบบนี้ครับผมเป็นลาบเหนียวเนี่ย มันก็สุดยอดแล้วครับผมก้อยหรือลาบเหนียวเอิ้นก็ได้ครับแล้วแต่ภูมิภาคนะ
นี่เหนียวตุยตุย
เอาหอมไปสามเกลือสามเกลือจัดไปพี่น้อง อืม โอเควะ เรียบร้อยแล้ววะ
เรียบร้อยแซ่บไป
แม่นบ่ไปไปมา สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้า
มมาเด้อมากินข้าวน้ำกันได้บาทเนี่ย
โอ้เหมือนเหมือนเลี้ยวเหมือนแรงเลยกลัวสีขันสมส่ง
เอ อมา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 
ลูกค้าได้
มีแต่เวียกแต่งานพี่น้องเอ้ย
มามา <laughs> มือมือหนึ่ง มีแตะเวียก
ธรรมดาแหละครับผมเรียกโซเชียลเป็นนี่แหละครับผม
เออ
จักเฮ็ดคลิปเนี่ยจักงานนั่นงานลาดงานหลวงปนเปกันไป
มามาจ้าพี่น้อง
เออ
มากินน้ำกันเด้อ
บ่รวยนะครับผมหนี มีแต่หนี มา โอ้ยนี่แหละแนวแซ่บ อืม
โอ้ มือสั่นโดดโดดดาด
อืม
<laughs> เออ เติมเลือดเติมพลังจังหน่อยก่อน
อืม อืม เห็นทั้งงานเขาจะกิน
อืม
ทั้งสปลาวกิน อันตะไคร้กับก้อยไหมวะ แต่แซ่บของเจ้าอยู่นะ
มันก็หอมดีเลยอะพ่อ
อืม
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 เมื่อไรไปเมื่อยต้องเติมพลังสิล่ะ <laughs> อืม
มื้อนี้กินอยู่ร้านพี่น้อง ไม่ได้ไปกินอยู่หมองอื่นหมองไกลหรอก
เฮ็ดเวียกแล้วค่ำ <laughs> หมู่บ้านไปไสกับพ่อมื้อนี้ไปไสกับ
มื้อวานกินอยู่บ้าน มื้อวานไปธุระ ก็เลยไม่ได้คลิป ต้องขอโทษขอไป เอฟ ซี หลายๆครับผม ว่างเว้นแต่ว่า กลับไปเบิ่งในช่องอื่นก็ได้ ช่องอื่นก็เฮ็ดตลอดอยู่ครับผม
มึงเลี้ยว
อืม เบิ่งช่องอื่น ติดตามจากช่องอื่นช่องทางอื่นก็ได้ บางส่วนกับว่าได้เข้าไป
แต่เป็นเหตุการณ์
ช่วงนี้อากาศก็แปรเปลี่ยน พี่น้องก็ ดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับผม
แซ่บอีหลี
บอกว่าเกิดหยังขึ้นกะ ต้องมีสติอันดับแรก บัดนี้เฮาติคุ้นเคยครับมันล่ะแผ่นดินหลวกดินใดก็เลย ช่วงนี้บางมื้อก็หนาว บางมื้อก็ร้อน พี่น้องเอ้ย ปรับตัวให้ได้ อืม
โอ้
อืมอืมโอ้ยเหรอ
ยายน้องใจสั่นจนว้าว ความเจ็บก้อยบ่แล้วหมอ
นึกว่าเจอแผ่นดินไหวอีกแล้ว
แต่มือแผ่นดินไหวนี่มัน <laughs> ก็เลยบ่ทำปกติอยู่
บ่ ปั๊มปั๊มเบื่อเบื่อเขามา
เมื่อยไว้
นั่นจ้ะ แผ่นดินไหวเนี่ย ว่ามันจะขอเป็นเบาหวาน อยู่กรุงเทพมาตั้งโดนบ่เคยเจอพี่น้องเอ้ย เอา ในชีวิตนี่พ่อมาแล้ว ก็บ่ยากหยังล่ะแม่นต่อไปนี่
เอาละ อย่าไปบอกหาเขา เมื่อยล่า <laughs> กินเขาแซ่บๆพ่อเนี่ย
โอ้หาจังได้อยู่กับมันนะ
อืม
ก็ระวังเอาล่ะ
อืม อืม
คันที่กินก้อยแบบนี้ เอาเป็นเนื้อสันล้วนๆเอาเนื้อเสือใส่จักหน่อยคือในห้อยเฮ็ดนี่ มันสิกลมกล่อมพอดีเลย เข้ากัน อืม เพราะเนื้อตัวนี้ เพิ่นสิบ่เหนียวเนาะ
จ้า
เนื้อสันก็สิพอดีพอดี เนื้อไอ้เข้หรือว่าเนื้อสันก็ได้ครับผม แต่เฮามาเอา เนื้อติดมันใส่ จักหน่อย บ่ต้องใส่หลาย เอาพอเพิ่น ออกมันๆหวานๆปนกันนะ เครื่องในบ่ต้องใส่ครับผม เครื่องในบ่ต้องใส่เลย
เอาแล้วก็ต้องหมักอีกครับ
โอ้ อันนี้ตัวนี้ เอาเปรี้ยวออกขมหรือว่า ที่เอาเปรี้ยวหรือที่เอาขมก็ได้ เลือกเอา
แซ่บคือเขา
อืมอืมครับ
ปรับเนื้อมันหวาน
อืม
มันนุ่มๆออกนุ่มๆมันหวาน
อีกอย่างมันสดเด้
จ้ะ
เนื้อเขา เก็บไปอย่างดีเลยมันสดมันก็แซ่บ อืม มันเลย กินบ่ได้เอะใจ อืม อืม อันนี้เอาไว้ เอามาต้นเฮาหรือเปล่า อ๋อ
คอยเก็บเอาอยู่ข้างข้างหัวอยู่บ้าน
อืม อืมมันแก่เลย
แซ่บดีเลยเนี่ย
มันแก่
เรื่องน้อยแต่ไม่แก่
เขาห้ามกินเม็ดมันได้ไหม ก็ห้ามกินเม็ดมันตัวแม่งอ่ะนี่ โอ้ผมเว้ย อ๋อ
แซ่บ
แห้งเขาแห้งเขาแห้งกินเขาแซ่บพี่น้อย
เอายังบ่
ว้า กินแค่อิ่ม ไอ้จุดกินหลาย มามามา เป็นยิ้มแต่ก็เลยเอ้ยเพิ่นกินข้าวพี่น้อง ประเภทนี้บ้านเฮา
งานกายกันก็ยิ้มใส่กันนี่ ตำนี้ก็ ไม่แห้งใจเลยนะ
จะ กินอยู่ข้างทาง คนดีสานบ้านเฮานี่ ไม่มู่จักกันก็เลยกินข้าว ว้าพี่น้องอ่ะเอาแน่เอาเอาไปน่ะ อืม บ่ถือกันเพิ่มไปไหน ก็มากันนี่ วันหมาอ่อนมันไม่ได้หมาแก่ด้วย
บ่
อืม
น้องกับมอมอย่างเดียว
อืม
โอ้
เอาละครับผม
อยู่อะไรเราเนี่ย
เอาแค่อิ่มเอาแค่แซ่บเอาแค่นัว มาไปกินข้าวว่าแซ่บ มากินเป็นม้วนครับ
เหลืออยู่เหลืออยู่หน่อยนึง
สองตายายแล้วน้อยเผือกครับเยนุ่ง มาเลย กินให้กินให้ใหญ่ขึ้นที่บ่ใหญ่ดอกครับผมก็ได้ซ้ำนี่แหละ
เหลือหน่อย <laughs> เอาแค่อิ่ม
แค่แซ่บ
จ้ะ อืม
เอาละครับผม
มื้อนี้รอดตายไปมือนึงแล้วมันบอกว่า
โอ้ยมันก็รอดทุกมือแล้วครับผมแผ่นดินไหวกับผ่านมาแล้วรอดทุกมือครับผม
<laughs> อืม จ้ะ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากความแซ่บความนัว ร้านน้องฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาทั้งเพจทั้งโซเชียลต่างๆเห็นนายฮ้อยเผือกวิธีตามต้องกับเบิ่งให้นะครับผม
กันอยากมากินอยู่ร้านกะคุ้มเก้ายี่สิบเจ็ดลาดกระบังนะจ๊ะเด้อ
ครับโทรมาจากหน่อยเด้อเพราะว่าร้านน้อยๆเพิ่งมาเงียนธรรมดาครับผม
จ้ะ จ้ะ
แต่ละคนที่มาหาก็ก็ มาจากไสมาแต่ก็ขออนุญาตทักทายนะครับผมเพราะว่าเป็นกันเองสบายๆสไตล์นายฮ้อยเผือกครับผม
จ้ะ จ้ะ วันนี้ยายนงกับนายหอยกับสองกันนะขอตัวกันนะจ้ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ